เมื่อน้องโฟร์ทถามพี่เจมว่าจากสถานะคนคุยจะสามารถเปลี่ยนเป็นแฟนได้ไหมมาฟังคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
สถานะคนคุยจะเปลี่ยนเป็นสถานะ
ทุกคนคิดว่าพี่เจมจะตอบว่าอะไรหนึ่งตกลงเป็นแฟนกับน้องโฟร์ทโฟร์ทสองให้สถานะเป็นได้แค่เพื่อนและสามให้สถานะเป็นได้แค่น้องชาย สุดท้ายแล้วสถานะที่น้องโฟร์ทได้รับจากพี่เจมก็เป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นแต่ก็ไม่เป็นไรสู้ๆนะน้องโฟร์ทสู้ๆนะสักวันพี่เจมเขาก็คงจะใจอ่อนเองหลังจากที่น้องโฟร์ทได้ฟังคำตอบจากพี่เจมแล้วน้องโฟร์ทก็มีอาการอย่างที่เห็นเลยค่ะหลังจากที่พี่เจมให้สถานะกับน้องโฟร์ทเป็นได้แค่เพื่อนในวันนั้นและในวันนี้พี่เจมก็ได้เปลี่ยนสถานะให้กับน้องโฟร์ทใหม่จากเพื่อนจึงเลื่อนมาเป็นแฟน
พามพามแล้วก็เลยขอโฟดเป็นแฟน เลยขอโฟร์เป็นแฟน
ทุกคนคิดว่าน้องโฟร์ทเขาจะยอมใจอ่อนคบกับพี่เจมไหมคะหลังจากวันนั้นที่พี่เจมปฏิเสธที่จะคบกับน้องโฟร์ทในวันนั้นที่พี่เจมให้สถานะเป็นได้แค่น้องชายเอ้ยไม่ใช่สิสถานะเป็นได้แค่เพื่อน และมาในวันนี้ที่พี่เจมพูดว่าจะขอน้องโฟร์ทเป็นแฟนทุกคนคิดว่าพี่เจมจะทำสำเร็จไหมหนึ่งทำสำเร็จสองทำไม่สำเร็จสามง้อน้องก่อน